หน่วยของเล่นของใช้ เรื่องของใช้ภายในบ้าน สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูรุ่งทิพย์พรหมทานะคะ ในวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่อง ของใช้ภายในบ้าน เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มจากสิ่งแรกกันเลยค่ะเด็กๆ สิ่งแรกนะคะก็คือ ตู้เย็นค่ะ ตู้เย็นนะคะมีไว้สำหรับแช่ของสดต่างๆนะคะ อย่างเช่น เนื้อหมู เนื้อไก่ ผักสดต่างๆ แล้วก็ไว้แช่น้ำดื่มให้เย็นสบายนั่นเอง ต่อมานะคะก็จะเป็นโทรทัศน์หรือทีวีนั่นเอง มีไว้สำหรับดูข่าวสารต่างๆ ดูการ์ตูน หรือดูละครเพื่อความบันเทิงนั่นเองค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเตียงนอน หรือที่นอนนะคะ มีไว้ให้เด็กๆนอนหลับพักผ่อนในเวลากลางคืน หรือเวลาที่เด็กต้องการพักผ่อนนั่นเองค่ะ และสิ่งต่อมาก็คือ เครื่องซักผ้าค่ะ เครื่องซักผ้านะคะ มีไว้สำหรับซักผ้าที่สกปรกหรือซักผ้าที่เราสวมใส่แล้วให้สะอาดนั่นเองค่ะ สิ่งต่อมาก็คือ ตู้เสื้อผ้าค่ะ ตู้เสื้อผ้านะคะ มีไว้สำหรับจัดเก็บเสื้อผ้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อย และป้องกันไม่ให้ฝุ่นเกาะเสื้อผ้านั่นเองค่ะ ต่อมานี่เลยค่ะ พัดลม พัดลมนะคะ มีไว้ใช้สำหรับเวลาเราร้อนนะคะ อากาศร้อนเราก็จะเปิดพัดลมใช่ไหมคะ เพื่อให้เราเย็นสบาย ขาดไม่ได้เลยค่ะสำหรับอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้าน นั่นก็คือ ไม้กวาดและก็ที่โกยขยะนะคะ มีไว้สำหรับกวาดบ้านและโกยขยะใส่ถังขยะให้บ้านของเราสะอาดนั่นเอง และของใช้สิ่งสุดท้ายที่ครูนำมาให้เด็กๆเรียนรู้ในวันนี้ก็คือ เตารีดนั่นเองค่ะ เตารีดนะคะมีไว้สำหรับรีดผ้าของเราให้เรียบดูสวยงามสบายตานั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ ได้เรียนรู้ของใช้ภายในบ้านกันไปแล้ว รู้แล้วใช่ไหมคะ อะไรคือของใช้ภายในบ้านของเราบ้าง สำหรับวันนี้คุณครูขอฝากบทเรียนของใช้ภายในบ้านไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้านะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ